เอ้าสวัสดีค่ะ
แสบบอ
เนาะ
แสบบอเนี่ย
ร้อยขาด มันนี่
นี่หยังเนี่ยนี่หยังเนี่ย
แมลง แม่ง
แมง
แถวบ้านเรียกแม่ง
แถวบ้านเอิญ
เอิ้น
หยังเนี่ย แมลง แมง แมงอย่างน้อแบบที่เนี่ย
มันนี่เหมากิน20เหมากิน20นี่เนี่ย ของมดของมด
ของมด
ป้ายดีบือ
แปลว่าของเมิด
ของ คือว่าสิยังติว่าขายดีขนาด
ขายดีขนาด
พี่ส้มก็เป็นพิธีกรมหาลัยไงเป็นนักร้องมหาลัย
ใช้กันได้นะสองคน แปลไงแปลขายดีขนาด
จะไปกันรอดไหม คืองี้ครีม20 เราเนี่ยมัน
อันนี้ฟอนต์นี่แบ็ค
ขายดีมากนะพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวใต้ขายดีมาก
พี่น้องชาวอีสานก็ขายดีเด้อนี่เด้อคนเลี้ยงงัวก็ใส่คนกรีดยางก็ยังใส่เด้อ
โอ้ยบ้านฉันคนทำสวนก็ใส่
บ้านข่อยคนเลี้ยงงัวก็ใส่คนเฮ็ดนาก็ใส่เด้อเกี่ยวเขา
โอ้ย
ถ้าไปเกี่ยวไปเด้อ
ใส่ไปถึงคุณยิ่งคุณนาย พอใส่ ก็จะขำอะไรเนี่ย
ไอ้ที่แบบออกมาดีๆเป็นนางงาม คน
คือว่าใช่ไปถึงคุณยิ่งคุณนายคุณยิ่งคุณนายที่บ้านก็ใช่
คุณนายบ้านข่อยก็ใส่คือกันอันที่บอกให้ฟังว่าคุณนายบ้านข่อยเพิ่นน่ะคือคุณหญิงเจี๊ยบคุณหญิงเจี๊ยบแบบบ้าเพิ่นงามงามนี่ยังว่าสาวเพิ่นก็ท่ายังมาแรกเพิ่นก็ท่า
ใช่
โอ้ยดิฉันก็ตามเขามาเนี่ย
เลอเนี่ย บ้านหนุ่ยก็ใช่คือพี่น้องหนุ่ยที่ไม่ใช่กันที่มาใจกันนะเนี่ยคือว่าใจอันนี้ลองนี่ติลึกที่จะ ยิ่งลึกเอาไม่ใช่ ใช่แล้วนี่ลองที่ลึกจะตื่นผิวหน้าจะเรียบเนียนนะ อ่ะคือว่าใจดีแต่
ลองเลือดสิตื้นผิวหน้าสิเนียนใจดีแท้
เออ เออนี่ผิวหน้าหน้าหนังสดหนังสด
นางสดเลย
ไอ้นี่
หน้าสดเด้เด้บ่ได้มาแอบหยังเด้อสิบอกให้มื้อนี้บ่ได้แต่งห้น้า
โอ ย
คุณนายเพิ่นบ่อยู่ตัวเพิ่นปกติเพิ่นเนี่ยสิให้แต่งหน้าซุมื้อฉันบ่ให้เฮ็ดงานบ้านเด้
วันนี้ไปทำงานยังเนี่ย
มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ค่ะดิฉันไม่ได้มาแอบกินแมงนี่ล่ะเนี่ย
แม่งตอดแม่งตอดแม่งกุจีแม่งกุจีสบายเด็กๆนะ
แมลง อันนี้ไม่ใช่แมงกุจีแล้วเนี่ย
อีฮะ
อันนี้ตั๊กแตนทอด
อ๋ออีนี่
อันนี้ภาษากลางเอิ้นรถด่วนแต่ว่า
อีนี่ อีนี่นอน
ภาษาอีสานเอิ้นอย่างนี้
บ้าน
ดักแด้ ดักแด้
ภาคใต้เรียกยังเด็ก ภาคใต้เรียกนอนสงสัยจะนอนบ่ายไฟมึงนี่
บอแมน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่ว่านี่จิงรีด จิงรีดกินแล้วมีประโยชน์
อันนั้นไม่ใช่จิงรีดอันนี้ไม่ใช่จิงรีดตั๊กแตน
อันนี้จิงรีด
อ๋อแมงสดิ้งแมงสดิ้ง
แมงสะดิงแต่ที่แน่ๆนี่คือกิม20 ใช่แล้วสวย
แมงสดิ้งสดิ้ง แมงสดิ้งแปลว่าสดิ้งแปลว่าหนาหัก
สวยมาก อ๋อนะฮักโอ้นะฮักก็
บ่ได้แปลว่านั่นนะ แปลว่าหนาหัก
บ้านเขาบ้านฉันนี่บ้านฉันบ้านนุยนี่บ้านนุยตาไก่ว่าโอโรนี่แปลว่าน่าฮัก โอโร
อ๋อรอแปลว่าหนาหัก
โอโรจานแปลว่าน่ารักสวยใจแล้วสวยที่มีริบ
อ๋อ
ก็แกจะขำทำไม
คุณนาย
ขา
ดิฉันน่ะบ่เข้าใจอ่ะคุณนายเราอย่างค่ะ
ก็บอกว่าใช่แล้วสวยใช่แล้วสวยใช่แล้วสวย
อ๋อ ใส่แล้วงามเพิ่นอันนี้แปลกคุณนายบอกว่าเพิ่นใจแล้วเพิ่นงามหลาย
ภาคใต้บอกว่าช่วยขาดเอามานี่มา
ภาคใต้บอกว่างามขาด
นี่เอา
ขาดมันภาษาอีสานก็จะเอิ้นว่างามอีหลีอีหลองามกระดอกกระเดืองามคักงามแน่งาม
เจ้าคุณเจ้าคุณ เจ้าคุณมาบอก เอาเอา
20กินกับตักกะแตนก็ยังแซ่บเด้อบัดที่นี้
เออ ใช่
<laughs> กินกับปนกับแจวกับแซ่บ
เฮ้ยเดี๋ยวแกเปิดกล้องแกเปิดกล้องเปิดกล้อง20เปิด โหลด
เพิ่นบอกให้เปิด
เปิดกล้องจะได้เห็
อ๋อ
นว่าหลอดเป็นอย่าง
หลอดเป็นจังซี่ค่ะสีขาวฟ้าแล้วก็มีโลโก้
ไหน มีอย.บอ
20มีตัวน้อบ่มีแดงใดมีหอด ใบเซิร์งตัวนี่ข้างกล่องนี่
อ๋อ ใบ
ใบ certificate
certificate เอาบ้านฉันก็ไม่รู้จักเลย certificate มันคืออะไร
โอ้ย จะแม่นเนาะคุณนายก็ได้
บอก แรงแบบ certificate อะไรอ่ะ
ก็คือว่าใบขอทะเบียน อันนี้ไงทะเบียน
อย.รับรองรับรอง
ใบรับรองผลการตรวจปราศจากสารที่เป็นอันตรายคุณนายขา อีฉันจบป.4
คือ ไม่ใช่เอาใส่ไปทำไมเล่าขอบอก ก็กินกับตั๊กแตน
ออกมากินกับตั๊กแตนราคาขายคุณนาย
แม่บ้านบ้านนี้เก่งนะจบป .4
อ่ะ
กินตักแกก็ใส่ในนี่แล้วยอ
ไม่ใช่พริกไทยนะคะ
ก็ไม่ใช่พริกไทย
20
จะบอกว่าเอาไปไหนก็มีความสุข
ใช่เหน็บหูก็ได้ ไม่
มันเกี่ยวกันปะนี่
เอาเกี่ยวตัว
อ๋อใช่เสร็จใช่เสร็จใช่เสร็จพอรู้จะไว้ที่ไหนก็เหน็บหู คือว่ามันจะไปกับเราทุกที
น่ะ เห็นบ่ นี่เวลาคุณนายมาอยู่ฉันก็เป็นอย่างสี่แหละเวลาคุณนายอยู่นะบ่ได้เลยคุณนายเขาสิงฉันจะต้องแต่งหน้าทาปาก
เออ
ดัดขนตาทุกมือเด้ แต่มือนี่เพิ่นบ่อยู่เมาเพิ่นได้เพิ่นอยู่ไสก็บ่รู้
เหรอ นี่นั่งบนโต๊ะอาหารคุณนายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
มีอะไรกินอีกอ่ะอ๋ออันเนี้ย
อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้
อันนี้ยังเนี่ย
ตอแมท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 
แกงเห็ด
เอาเหรอ <laughs> มั่วเลย
อันนี้ลาบ
อ๋อแกเห็นอันนี้อะไร โอ้ยล้วนแต่เป็นอาหารผู้ดีทั้งนั้น
ลาบ
อันนี้
อันนี้ยำ
ยำแหนม
ยำแหนม
ยำแหนม โอ้ยกินแล้วสวยเด้อ อันนี้ ไข่ดาว
อันนี้ไข่ดาว
เวลาพูดเรื่องไข่ดาวก็ต้องพูดแบบพูดอันนี้ไข่ดาว
อ๋ออันนี้ไข่ดาวนะคะ
จ้า มีอะไรมียังอีก
ปลาเผา
อ๋อ อันนี้
อันนี้ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานอย่างเนาะ
นี่สุกยัง
สุกแล้ว
สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วกินได้ อะไรเลยมีอะไรเลย วันนี้มันปาร์ตี้อะไรกันแน่เนี่ย อ๋ออันนี้นมเทียน สีนมเทียนนมเทียนรู้จักบอก
หูจักขนมเทียนขนมเทียน
นมเทียนนี้เขา
ขนมเทียนน่ะแต่ไหวเจ้าคุณ
ฮะ
ถ้าได้หมดอยู่ กินได้กินได้อุ่นคือมือ
แค่ โอ้แข้งโป๊กเลยนี่ อะไรกินได้อีกอะเนี่ย อ๋อนี่ซีนี่ปลาเผา
อันนี้ปลาเผา ปลาเผาเกลือ
นี่คุณนายบอยูแกซื้อขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยบริตัวลอยเงินเพิ่นมานี่เนี่ย
โอ้แกขายกิน20แกรวยแล้วเนี่ย
อุ้ยครีมเพิ่นน่ะขายดีดีตัวเนี่ยดิฉันขายครีมเนี่ยซื้อกับเขาได้มือละเป็นพันเด้
แกก็พูดวนๆไปอะนะไปไปมาๆก็
อ ขายครีม
ใช่สุเอ้า
เอาอยู่นี่อยู่นี่ ลืมค่ะ
เฮ้ย เป็นยังไงเนี่ย อ๋อใช้แล้วสวย แต่ว่าจะหิวจะกินข้าวต่อแล้วจะกินแมงทอดต่อแล้วมาเจอกันใหม่นะเสวนากี่ภาคเนี่ย
เนาะ สวัสดีค่ะ
เสวนา สองภาคนะคะแล้วเดี๋ยวว่างๆจะนำภาคเหนือมาด้วยนะคะก็ ฟังกันหนุกๆนานๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
มุ้งมิ้งมิ้งชิวๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งบ๊ายบา
บ๊ายบาย สวัสดี
ยสวัสดีค่ะ